สวัสดีค่ะเพื่อน นกก็ได้หมูมานะคะ หมูติดกระดูกนะคะเขาเรียก pork chop นะคะที่นี่นะคะ ซื้อมาจากตลาดค่ะราคาประมาณนี้นะคะ เป็นเงินไทยก็น่าจะสามร้อยกว่านะคะ นกก็จะทำกระเทียมพริกไทยนะคะนี่ก็คือกระเทียมกับ ก้านผักชีนะคะแล้วก็จะใส่พริกไทยขาวแล้วก็ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะที่นกจะใช้นะคะแล้วก็ น้ำมันหอยค่ะน้ำปลานิดเดียวนะคะแล้วก็น้ำตาลชูรส แค่นี้เองนะคะเพื่อนแล้วก็จะคลุกหมักเข้ากันนะคะแล้วก็จะ เอามารวนค่ะมารวนนะคะ แล้วก็จะทำทานกับสลัดนะคะ ฝรั่งเขาจะชอบมากนะคะ ก็ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีนะคะ ก็รอชมนะคะน่าจะน่าทานหรือเปล่านะคะ เนื้อหมูอันนี้นะคะเพื่อนนกก็จะใช้มีดแหลมนะคะจิ้มจิ้มให้ทั่วนะคะ แล้วก็จะมาชุบซอสตรงนี้นะคะที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะชิมรสดูแล้วว่าอร่อยแล้วนะคะก็จะมาชุบชุบชุบแล้วก็หมักไว้ประมาณ ไม่เกินสามสิบนาทีนะคะแล้วก็จะเอาลงไปรวนค่ะ รอดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็นกก็จะหมักนะคะเริ่มหมักแล้วนะคะ วิธีหมักของนกก็จะลงไปคลุกแบบนี้ก่อนนะเพื่อน คลุกให้ทั่วทุกอันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงไปในกะละมังอันนี้นะคะ เอาขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วนกจะใส่เนยไปด้วยนะคะ วิธีทำของนกก็คือจะนี่ฮะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะจะละลายได้เลยนะ นี่นะคะลองลองแตะดูแล้วนะคะว่ารสชาติเป็นไงอร่อยมากเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนสีสันเป็นไงบ้างน่าทานไหมเอ่ย ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จัดใส่จานทานได้เลยค่ะ ก็เป็นอันว่านะคะเพื่อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ pork chop นะคะ กระเทียมพริกไทย ชิมดูนิดหน่อยแล้วนะคะเพื่อน yummy yummy มากเลยนะคะ เนี่ยทำเป็นลักษณะอาหารจานเดียวนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ แค่ซื้อหมูมาแล้วก็หมักกระเทียมพริกไทยนะคะ ก้านผักชีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อย น้ำชูรส แล้วก็น้ำปลานิดเดียวนะ น้ำปลาไม่เยอะนะคะเออเช่นเคยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะนกฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ยังไงเราเจอกันค่ะเพื่อน Enjoy my friend. Thank you for coming watching my video. Thank you so much. Bye.